อ่าทักทายทักใจนะครับ วันนี้ก็มาอธิบาย อธิบายเรื่องที่เคยอธิบายไปแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็คือเรื่องลูกปืนคอบางคนยังไม่เข้าใจนะครับว่า มัน ช่วยเรื่องอะไร อาการแบบไหน ที่เราต้องเปลี่ยนแล้วอาการแบบไหนที่ลูกปืนคอมันเสียนะครับ ลูกปืนคอเนี่ยมันจะอยู่ตรงใต้แฮนด์ลงไปนะครับเป็นเป็นเหมือนอยู่ระหว่างหัวที่ลงไปประกบครับประกบกับตัวคอที่เป็นแท่งลงไปหาล้อข้างล่างนะครับทีนี้เวลาลูกปืนคอมันแตกมันก็จะฝืดๆมันจะเริ่มฝืดก่อนปกติเราหักซ้ายสุดขวาสุดมันจะลื่นใช่ไหมครับอันนี้มันจะฝืดฝืดๆบางคนอาจจะคิดว่าอาจจะมันไม่มันไม่มีจระบีมั้งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนั่นอาการนะครับกำลังแล้วนะครับคือเริ่มฝืดคือเริ่มเป็นสนิม พอเริ่มเป็นสนิมปุ๊บเนี่ยอ่ามันพอเป็นสนิมใช่ไหมครับพวกจระบีอะไรมันก็จะแห้งไปมันก็อ่าสนิมมันก็จะกินกินลูกลูกปืนนะครับลูกปืนกลมๆที่เป็นรอบๆของลูกปืนคอที่เขาเรียกลูกปืนคอครับมันจะอยู่อ่าตรงคอที่เป็นถ้วยรับครับทีนี้ไอ้ลูกปืนเนี้ย พอสนิมมันกินเนี่ยมันก็จะถูกันเองครับทีนี้เพราะว่ามันเป็นสนิมแล้วนะมันไม่ลื่นแล้วมันก็จะถูพอทีนี้พอมันถูกันมากๆมันก็แตกพอแตกเนี่ยพอแตกมันก็คือมันเป็นเศษถูกไหมมันก็จะพาลูกลูกต่อๆไปอ่ะแตกรอบๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแรกๆก็จะฝืดหลังๆมันก็จะค้างเลยบางคนเนี่ยคือคอแข็งจนแบบพอหักปั๊บดึงกลับไม่ได้เลยก็มีนะอันนั้นคืออาการหนักมากแล้วนะครับก็คือไม่ได้เลยขี่ไม่ได้เลยเพราะว่าจริงๆฝืดเนี่ยก็อันตรายแล้วนะจริงๆฝืดเนี่ยคือตัว ไม่ไปเปลี่ยนเราไปเช็คดูก็ยังดีครับแต่ถ้าวิธีการเช็คส่วนตัวนะครับก็คือ จอดรถ ตั้งขาตั้งคู่นะครับแล้วก็หักหักหัวนะครับไปซ้ายสุด รอบหนึ่งหักหัวมาขวาขวาสุดรอบหนึ่งนะครับเราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยซ้ายมันฝืดไหมขวาฝืดไหมเพราะว่าบางทีลูกปืนอ่ะมันไม่ได้แตกรอบมันแตกข้างเดียวอาจจะเป็นข้างซ้ายหรืออาจจะเป็นข้างขวาอันนี้เราตรวจเช็คเองได้ไม่ต้องไปที่ร้านก็ได้อันนี้เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับทีนี้อาการเนี่ยเวลามันแตกแล้วเนี่ยคือมันก็จะไม่ มันจะพาเราแหกโค้งนะครับก็คือเวลาเราเลี้ยวเราเราจะดึงหัวกลับดึงคอกลับไม่ทันเหมือนสมมติเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับพอพอเราจะกลับมาตรงเราก็ต้องหันหัวกลับมาตรงเนี่ยทีนี้มันดึงไม่กลับนะครับพอดึงไม่กลับมันก็จะแหกไปเลยก็คือคือขี่แหกไปเลยนะครับอันนี้คืออาการของลูกปืนคอทีนี้ลูกปืนคอเนี่ย อ่ามันก็จะมีหลายแบบนะครับก็คือมันก็จะมีอ่าเปลี่ยนแต่ลูกปืนก็ได้ก็คือเป็นเป็นเป็นลูกปืนกลมๆบนกับล่างนะครับเป็นเป็นอ่าสองวงก็คือเปลี่ยนได้ของซิปมีขายนะครับชุดละพัน อ่าของศูนย์เนี่ยรวมเปลี่ยนนู่นนั่นนี่ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับก็แต่ศูนย์เนี่ยมันจะมีถ้วยมาให้ด้วยเขาจะขายยกชุดมาเลยนะครับเขาจะไม่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบเปลี่ยนในบนล่างนะครับเพราะว่า เนาะศูนย์เขาก็ต้องแบบ ทำให้มันชัวร์ครับก็คือเปลี่ยนทำไมต้องเปลี่ยนถ้วยอ่าทีนี้มาอธิบายหน่อย เราไม่เปลี่ยนถ้วยได้ไหมต้องดูครับเรื่องถ้วยเนี่ยบางทีอ่ะลูกปืนเนี่ยพอมันแตกแล้วใช่ไหมครับมันก็จะไปเบ่งถ้วยให้มันถ้วยมันเบี้ยวมันบูดไปแบบเพราะว่ามันไม่ลื่นนะเนาะทีนี้เราหักซ้ายหักขวาขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยลูกปืนก็จะถูกับถ้วยมันก็จะเบี้ยวเหมือนแบบมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาพอเบี้ยวไปเบี้ยวมาเสร็จเนี่ย พอมันก็จะมีความคมถูกไหมครับทีนี้พอเราไปเปลี่ยนลูกปืนบนล่างเนี่ย มันก็จะแตกอีกเพราะอะไรถ้วยที่รับนะครับ มันเบี้ยวพอมันเบี้ยวเนี่ยมันเหมือนลูกปืนมันปิ้นได้ครับมันก็จะมันก็จะเอาแล้วพอมันปิ้นได้มันก็จะไปถูกันแล้วมันจะวิ่งไปหากันนะครับทีนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ก็คืออ่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยกชุดก็ได้ แต่ต้องดูก่อนว่า ถ้วยเรามันเบี้ยวไหม ทีนี้ลูกปืนเนี่ยที่ ยกชุดที่ผมเห็นนะก็จะมีอยู่สามแบบ ก็จะมีของศูนย์ที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็จะมี อาร์ เอ็ม เอส แล้วก็จะมีซิปนะครับ อาร์ เอ็ม เอส กับซิปเนี่ยราคาพอกัน สี่พัน กว่าบาทเหมือนกัน แต่ว่าวัสดุเนี่ยที่ผมดูอ่ะมันดีมากนะครับ คือ หนาถ้วยเนี่ยหนาเลยนะบนล่างคือ แล้วก็ลูกปืนเนี่ยเงาแวบเลยลูกปืนเนี่ยคือแข็งแรงเลยเพราะว่าเป็นของเยอรมันนะครับอ่า อาร์ เอ็ม เอส เนี่ย อิตาลี อ่า เอส ไอ พี เนี่ยเยอรมันนะครับก็คือมันเป็นเมืองของเวสป้าอยู่แล้วนะครับคือของเขาทำมามันคุณภาพอยู่แล้ว ก็คือลูกค้าก็ลองไปดูดูเอานะครับ อันนี้คือมาบอกเพราะว่าเพื่อนถามมาว่า ผมจะเปลี่ยนแต่บนล่างได้ไหมอ่ะแล้วผมไม่อยากเปลี่ยนตรงนี้ อันนี้ก็อันนั้นอธิบายไปแล้ว แต่ว่าอันนี้มาอธิบายให้เพื่อนบางที เราไม่รู้จะไปถามใครอะเนาะก็ดูขำๆไปผมมาอธิบายให้ฟังบางทีมันเป็นเรื่องที่ จะไปนั่งถามคนอื่นเนี่ยถามร้านบางทีบางร้านเขาตอบบางร้านไม่ตอบนะครับแต่คือถามผมมาผมตอบหมด เพราะว่าอาการพวกนี้ผมเจอบ่อยนะครับอ่าโอเคก็ คลิปหน้ามีอะไรเรามาเจอกันคลิปนี้อ่าผมฝากไว้นะครับ ก็มีอะไรก็ลองไปดูตามตะกร้าหรือว่าฝากตามเม้นต์ตามอะไรอ่าคลิปหน้ามีอะไรอัปเดต หรือว่ามีคำถามอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรผมจะมาบอกไว้นะครับโอเคคลิปหน้าเจอกัน